เจริญพร เจริญสุข เจริญกาย เจริญใจ เจริญในการงานในหน้าที่ในครอบครัวครับ คำว่าเจริญนี่สุดยอดนะครับเนาะโยมพ่อโยมแม่เฮา เออเป็นการดีที่สุดนะครับเนาะเออ เอาโยมพ่อโยมแม่เฮาเออมื้อนี้ก็มาคุยกันเรื่อง ฮานอยก่อนนอนนะครับเนาะฮานอยก่อนนอนครับมาแล้วครับ เออมาคุยกันเรื่องฮานอยก่อนนอนวันที่สามมาแล้วครับวันที่สามครับมาแล้วครับนี่ มาเลยครับวันที่สามทับสองทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีครับ เออ นี่นะครับเอาอย่าลืมนะครับเด้อวันที่สามมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาหอดบ้านเนาแล้วเสียงแจ้แจ้วมาเอาแนวมันไปวานนะครับเออ เออ แต่ว่าบ่ดีกับผู้ขากับว่าดีเก่าหั่นล่ะครับ อืม นี่ครับเอา เอา วันที่สี่ก็จะมีลาวพัฒนานะครับเอา นี่นะครับเด้อนี่ นะครับเด้ออ้าวนี่แหละครับเอา ไม่กล้องคือมั่วแท้บาดนี้ครับกล้องเป็นยัง อ้าวกล้องแกล้งแล้วบาดนี้ครับ <laughs> เอาวันที่สี่ครับโอ้ยวันที่สองครับนี่เอา อันนี้วันที่หนึ่ง เป็นยังไงก่อนเดี๋ยว ผิดอีกแล้วครับวันที่สาม วันที่ หนึ่งทับสอง วันที่สาม เออวันที่สามนะครับเนาะเอา วันที่สามมาแล้วครับเออบ่ขาดเขินนะครับวันที่สามมาแล้วครับพี่น้องครับ เออวันที่สามมาแล้วเด้อ เออวันที่สามฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ครับโอ้ยครับ ห้าสามสี่ สามสี่สามห้า สี่ห้าครับตัวยั้งครับนี่ตัวยั้งอย่าลืมนะครับ อ่าตัวยั้งครับวันนี้ก็แตกกระจุยกระจายไปเลยครับ อืม ดูเลยครับอืมมา เลขรถอาจารย์สี่ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์เลขตัวกันแปดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดห้าครับวันที่สามวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผม เออ โอ้ยบางเรื่องเว้นนะครับบางแรกครับเคียงล้วนครับอืมโอ้จากจังไหนนะครับเนาะเคียงปั่นไฟใส่ลำบากครับอืม ไฟฟ้าบ่มีครับโอ้ยชั่วสิได้ใส่ไฟแต่ละมือนี่ครับอืม จากว่าเคียงล้วนจากว่านอดขาดจากว่าน้ำมันเบิดโอ้ย เมื่อยเมื่อยครับเมื่อยหลาย โยมพ่อโยมแม่เฮ้ยอืมเอา อันนี้เป็นวันที่สามครับวันที่สามครับ เออฮานอยมารวมเราสามัคคีลาวสตาร์ ห้าสามสี่สามสี่ ห้าสาม สี่ห้าครับผมแล้วก็ สี่ ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์แล้วตัวกันแปดสี่แปดเจ็ด เจ็ด ห้าครับช่วยทำบุญซื้อน้ำมันโซล่าด้วยนะครับโอ้ยอมยอมยอมครับ เออซื้อน้ำมันโซล่าและอาหารน้องแมวครับตัวนี้น้อยครับโอ้ยลิตวนศาสตร์ลายครับลิตวนลิตวนศาสตร์ลูกครับ ตัวนี้น้อยนั่นไหมครับเออ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าอดงนาเพลินนะครับเด้อเอา บอกลายใหญ่ห้างครับมาดูวันที่สี่ครับเสียเบิ้งลงเบิ้งเลข ใหญ่น้ำอยู่ครับมือนี้เนาะเลขแมวน้อยจับ ครับเลขแมวน้อยจับครับนี่ครับอ่ะ สมุดเล่าอยู่ใส่เนาะบาทนี่ครับอืม แมวน้อยก็จับให้ได้ครับเบิ่งนะครับด้วยวันที่สี่มาแล้วมาแล้ววันที่สี่ครับวันที่สี่ก็มาแล้วไวๆเร็วๆจวดจ้าดจวดจ้าดครับ เออนี่นะครับเอา สี่เก้าสองครับอ่าสี่เก้าสองเก้าสี่ เก้าสองครับเอ้ยสี่เก้าสี่สองครับอย่าลืมนะครับเอาวันที่สี่ครับจวดจ้าดเลยครับเลขรถอาจารย์สี่ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์เลขตัวกัน สองหก หกสองสี่หก เจ็ดหกอย่าลืมนะครับวันที่ สี่ครับช่วยทำบุญซื้อน้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมครับเอา หัวนั่นไปใช่เนาะครับอันนี้หัวที่มีเลขแมวน้อยจับครับอ่ะ ให้เบิ่งก่อนนะครับมีหนีหัวเดียวกันนี่บ่ครับเออ บ่มีครับอืม เอา เบิ่งวันที่สามไปก่อนครับผมไปหาก่อนครับเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังครับอ่ะเบิ่งวันที่สามไปก่อนครับ สามครับ เอามาดูวันที่สามนี่แหละครับวันที่สามมานะครับเด้อเอา มาดูวันที่สี่ชักนาทีครับเพื่อไม่เป็นการ เสียเวลาการ เอานี่แหละครับโอ้ยครับตรงนี้ครับเด้อ อืมนะครับเอา วันที่สี่ครับวันที่สี่สี่เก้าสองเก้าสองสี่เก้า สองสี่ครับแม่มครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ตามระเบียบครับเบิ่งนะครับเด้อ เข้าจริงๆแต่จริงๆกันทุกวันครับ มันมาลังออกมือนี่เบิดแล้วผู้ครับวันที่สี่ก็ได้เนาะ ว่าเป็นหยังครับมันเพิ่นหมุนไปได้ครับเอา นี่นะครับเลขรถอาจารย์สี่ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์เลขตัวการสองหกสองหกสี่ หกเจ็ด เออช่วยซื้อน้ำมันโซล่าด้วยนะครับใส่เครื่องปั่นไฟครับผมอืมเอามาถึงรัฐบาลครับบาทป๊าดครับแมวน้อยจับให้ครับออกเบิร์ดครับอยู่นี่มือนี่ครับนี่นะครับเด้อเลขแมวน้อยจับครับป๊าดครับเจ็ดสี่รัฐบาลไทยครับรัฐบาลไทยวันที่สิบหกทับสองทับหกเจ็ดแมวน้องลินจับต่องวดให้แล้วครับผมบุ้ยอึ้งนะแมวน้องลินจับต่องวดให้แล้วจับแล้วจับแล้วจับแล้วครับสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับอืมนี่แหละครับเพิ่นคาบออกมาทีละสองก้อนหมดปัญญาเทียครับชุดที่สามครับชุดที่สองครับบัดนี้ชุดที่แรกกันว่าเที่ยวสามตัวเพิ่นเลยคาบออกมาเที่ยวชุดท้ายสองก้อนก็เลยเอาเลยครับเออมาชุดที่ออกครับออกเป็นเจ็ดสี่ครับกันนี้ก็ว่าเที่ยวสองชุดครับว่าเที่ยวเลขสามตัวครับแต่ผิดหวังเลยครับผิดหวังอย่างรุนแรงครับได้เจ็ดสี่ <laughs> เออเออได้คำว่าออกครับได้ได้คำว่าออกครับได้เกรดสี่ครับได้คำว่าออกก่อนเจ็ดสี่ครับเออหลงเขียนเจ็ดสามครับอย่าลืมนะครับเด้อมาเลขฝันอาจารย์ครับสี่เก้าห้าสี่เก้าหกป๊าดปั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 ดครับออกกันนี้ครับเออเก้าหกออกดูครับขนาดมือนี้ครับหกเก้าเก้าหกครับอาจารย์ฝันว่ายายเธอแกหลงทางมาครับยายแกหลงทางมา กลางคืนแกหลงทางมาครับอายุเก้าสิบหกปีครับไม่ไงเพื่อนอายุเก้าสิบหกปีฟังเอาเด้อครับเด้อเพิ่นหลงทางมามีทางสามแท่งแต่ทางแท่งหนึ่งตันเออยายคนนั้นเลยเดินตามที่ทางไม่ตันครับทางแท่งทางที่ตันเขาอัดไว้ยายไม่ไปมีทางโล่งอยู่ทางสองทางแกเลยเรียกมาทางที่มันโล่งครับแล้วแกก็เดินมาเจอวัดครับมาวัดโอ้วัดอาจารย์ตัวนี้เพิ่นว่าอืมเพิ่นเลยมาขอนอนพักผ่อนเออเพิ่นว่าป้าดวัดดงนาเพลินตัวนี้ว่าท่านโอ้ยนะครับถ้าแกเดินตรงไปแกอาจจะตายก็ได้ครับมื้อเช้าผมก็คุยกับเราอยู่ครับฝันเห็นเราครับครับครับมีทางสามแทงครับเพิ่นหลงทางมาผมฝันครับบ้านเพิ่นเลยย่างมันมีทางสามแทงแทงนึงตะเขาตันไว้ครับเพิ่นไปบ่ได้ครับเพิ่นเลยโค้งครับเพิ่นเลยย่างโค้งมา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 เอาเพิ่นเลยว่าวัดตัวนี้ว่าท่านเหลี่ยมยุบยุบอยู่บาทนี่เพิ่นว่าบาทนี่เพิ่นเลยมาพ้อครับเพิ่นเลยมาพ้อมาพ้อกุดผมเอ้ากุดเจ้าคู่กุดอาจารย์ตัวนี้ว่าท่านเพิ่นว่าเพิ่นเลยมาขอนอนพักผ่อนครับเพิ่นมาขอนอนพักผ่อนผมว่าเออสาดหมอนผ้าห่มอยู่หั่นน่ะเด้อโยมแม่นอนโลดผมว่าบาดนี้เพิ่นก็เลยนอนครับนอนแต่ว่าเพิ่นเอาหัวหมุนเสาเพิ่นบ่เอาหมอนมาปูสาดครับเพิ่นเอาหัวหนุนเสาไหมครับเอาหัวหนุนเสาครับแล้วบาดเพิ่นก็เลยนอนครับเพิ่นนอนผมก็เลยว่าพ่อครับว้ายยายอย่านอนไปทางนั้นกลับกลับกลับหันหัวมาทางตะเวนออก ผมว่าเอาหัวหมุนเสาแต่ว่าผมว่ายายเอาหัวหมุนมาทางตะเวนออกอย่าไปนอนหัวหัวไปทางตะเวนตกว่าซั่นเพิ่นอายุเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดปีครับไม่ไงผู้นั้นครับเบิ่งฟังเบิ่งนะครับเด้อ มาตีเป็นเลขสี่เก้าห้าครับอืมตี เอฟ ซี ตีเอาอีกก็ได้ครับความฝันผมครับ สี่เก้าหกครับ เอฟ ซี ตีเอานำเลยครับเด้อ เออสี่เก้าห้า สี่เก้าหกให้ เอฟ ซี ตีเอานำอีกก็ได้ครับความฝันผมนี่ครับ เออ นี่แหละครับเอาก็ทำบุญด้วยนะครับทางอนามัยอยากได้เครื่องซื้ออุปกรณ์การหมอการแพทย์ครับติดโทรติดต่ออาจารย์ได้เลยนะครับ